ป้าข้างบ้านเมื่อเดินผ่านบ้านคนอื่น
นี่ก็เช้าแล้วทำไมบ้านหลังนี้ยังไม่เปิดบ้านอีกนะ เขาเป็นอะไรกันหรือเปล่าเนี่ย ไม่มีรถจอดอยู่หน้าบ้านเลย เขาไปไหนกันนะ อยากรู้จริงๆ อุ๊ยทำไมมีคนอยู่ในบ้านเยอะเลยเนี่ย มีคนแปลกหน้าด้วย เหมือนเขากำลังฉลองอะไรกัน อยากรู้จริง ๆ เลยว่ามีอะไรพิเศษกันนะวันเนี้ย
ป้าข้างบ้านเมื่อคนทะเลาะกัน
อุ๊ย ข้างบ้านเขามีเรื่องอะไรกันเนี่ย ทะเลาะกันเสียงดังเชียว ต่อมเผือกฉันทำงานเลยเนี่ย ฉันต้องตั้งใจฟังจะได้จับใจความได้ว่าเขาทะเลาะกันเรื่องอะไร
ป้าข้างบ้านเป็นห่วงหรือสอดรู้
ตายแล้วแม่หนูไปไหนมาเนี่ยทำไมกลับบ้านดึกๆดื่นๆเอาป่านนี้
ไปเรียนพิเศษมาค่ะ
จริงเหรอ ไปเรียนพิเศษอะไรเนี่ย เลิกถึง2 ทุ่มแอบหนีเที่ยวหรือเปล่าเนี่ย หรือว่าไปกับผู้ชาย
แล้วป้ายุ่งอะไรด้วยเนี่ย
ป้าไม่ได้ยุ่งสักหน่อย ป้าถามก็แค่เป็นห่วง
ป้าข้างบ้านขี้นินทา
นี่นี่นี่รู้ไหมว่าเมื่อวานเนี่ยฉันเห็นแม่หนูมิวกี้เนี่ยถึงบ้านตั้ง2 ทุ่มแน่2 ทุ่มเลยเหรอ ฉันว่าเขาอาจจะไปทำธุระอะไรก็ได้นะ ฉันถามแล้วเขาบอกว่าไปเรียนพิเศษ แต่ฉันน่ะไม่เชื่อหรอก ฉันว่าเขาต้องแอบไปเที่ยวกับผู้ชายแน่เลย
ป้าข้างบ้านอวยหลานตัวเอง
อ้าวแม่หนูวันนี้ไม่ไปโรงเรียนเหรอจ๊ะ ค่ะ วันนี้หนูไม่ค่อยสบายก็เลยไม่ไปโรงเรียน อย่างนั้นเองเหรอ หน้าตาก็ดูไม่ได้ป่วยอะไรมากมาย หลานป้านะต่อให้ป่วยแค่ไหนเขาก็ไปโรงเรียน เขาเป็นเด็กนิสัยดีตั้งใจเรียน ไม่ยอมขาดลามาสายเลย แถมยังสอบได้ที่หนึ่งทุกเทอมด้วยนะหรอคะ มันก็เป็นเรื่องของหลานป้าค่ะ ไม่เกี่ยวกับหนู
นิสัยป้าข้างบ้าน ถ้าเธอเป๊ะฉันต้องเป๊ะกว่า
อุ๊ย บ้านนั้นเขาทำอะไรกันน่ะ เขาไปดูใกล้ๆสิ ยกตรงนี้เข้าบ้านได้เลยค่ะ ทำอะไรอยู่ล่ะจ๊ะ ดูวุ่นวายเชียว ว่าจะ renovate บ้านใหม่นะคะ บ้านเดิมเก่าแล้วเฟอร์นิเจอร์ก็พัง ถึงเวลาต้องเปลี่ยนทุกอย่างใหม่หมดแล้วเหรอจ๊ะใจตรงกันเลยป้าก็ว่าจะ renovate บ้านใหม่เหมือนกัน จะทำใหม่ทั้งหลังเลย ทั้งทำห้องน้ำห้องครัวห้องนอน จะปูกระเบื้องทาสีบ้านให้เหมือนใหม่เลย โหทำเยอะจังเลยค่ะ แน่นอนอยู่แล้ว ถ้าข้างบ้านทำอะไรป้าต้องทำให้เหนือกว่า
นิสัยป้าข้างบ้าน กวาดขยะใส่บ้านคนอื่น
เฮ้ย ทำไมวันนี้ขยะมันเยอะแบบนี้เนี่ย กวาดไม่หวาดไม่ไหว เฮ้ยโหยทำไมข้างบ้านเรา บ้านเขาดูสะอาดจังเลยอะไหนๆวันนี้เขาก็ไม่อยู่บ้าน ถ้าอย่างนั้นเรากวาดขยะบ้านเราไปใส่หน้าบ้านคนอื่นดีกว่า บ้านคนอื่นสกปรกไม่เป็นไร ขอแค่บ้านเราสะอาดก็พอ นี่แน่ นี่แน่ ไปเลย ขยะทั้งหลาย นี่นี่
ป้าข้างบ้านขี้ขอ
แม่หนูมะม่วงบ้านแม่หนูเนี่ยน่ากินจังเลยป้าขอสักลูกหน่อยนะจ๊ะ ได้จ้าป้าขอยืมรถมอไซค์ไปซื้อกับข้าวที่ตลาดหน่อยนะ จริงๆรถป้าก็มีแต่ไม่อยากใช้ของตัวเองอะเปลืองน้ำมัน จ้าแม่หนูป้าขอผงซักผ้าหน่อยได้ไหมป้าลืมซื้ออะแล้วก็ขอน้ำมันพืชซีอิ๊วน้ำปลาน้ำตาลเกลือด้วยนะ นี่ป้ามีอะไรเป็นของตัวเองบ้างไหมเนี่ย ไม่มีอะไรสักอย่างเลยจ้า
ป้าข้างบ้านเปิดเพลงเสียงดัง
เปิดเพลงฟังคนเดียวเนี่ยมันไม่สนุกเลย ต้องเปิดดังๆ เพื่อนบ้านจะได้ฟังด้วย เขาจะได้อารมณ์ดีแบบเรา ดังอีกดัง อีก
ป้าข้างบ้าน ข้อดีก็มีนะ
ถึงป้าจะเป็นคนสอดรู้สอดเห็น แต่ในความสอดรู้สอดเห็นของป้า มันมีประโยชน์อยู่นะ นี่เพื่อนบ้านบอกว่าจะไปต่างจังหวัด1 อาทิตย์ ป้าต้องคอยสอดส่องดูบ้านเขาว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า อุ๊ยตาย ป้าเห็นผู้ชายสวมไอ้โม่งบุกเข้าไปในบ้านของเพื่อนบ้านนะพฤติกรรมแบบนี้มันต้องเป็นโจรแน่ๆ ไม่ได้การแล้วต้องโทรแจ้งตำรวจ 191 สวัสดีค่ะคุณตำรวจช่วยมาจับโจรที